สวัสดีครับวันนี้ก็
เป็นทั้งบทเพลงแห่งความสุข
จะอัดชุด 7ต่ออีก14ข้อเลยนะครับวันนี้ให้ยาวๆเลย นะครับ ข้อ1เลยครับง่ายนะครับ ถ้าข้อง่ายใช้กระดาษไม่เยอะผมขอเขียนตัวเล็กนิดนึงนะพวกเราก็เพ่งกันนิดนึงแล้วกัน
ความศรัทธา
ข้อ1บอกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากมีมุม1มีขนาด30นะครับและด้านที่ยาวที่สุดยาว4รูท3จริงๆชุด7เนี่ยผมเฉลยไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะทั้งห้อง1ห้อง2ห้อง3แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับนะมาอธิบายซ้ำนะแล้วถามว่าด้านที่สั้นที่สุดยาวเท่าไหร่นะครับ
ความทรงจ
ดูข้อ1กันเลย จริงๆขอแบ่งเป็น4ส่วนเลยแล้วกันครับนะเพราะว่า คือมันไม่ยากนะครับนะข้อหนึ่งมันง่ายอันนี้ขอเอาส่วนบนแล้วครับนะส่วนบน
ำ ความหวัง
นะ ก็วาดรูปสามเหลี่ยมก่อนนะครับถูกไหมวาดรูปสามเหลี่ยมก่อน นะ ก็มีมุมที่มีกลาง30องศานะครับ ด้านที่ยาวที่สุดยาว 4รูท3ก็ตรงนี้ถูกไหมครับใช่ไหม
ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่
รูท3นะแล้วก็ โจทย์ให้หาด้านที่สั้นที่สุดนะครับผมบอกนิดนึงครับว่าจุดสังเกตตรงนี้พูดนะไม่ได้โจทย์ให้นะเนื้อที่น้อยตรงนี้มุม 90 มุม 90เป็นมุม
ที่สำคัญ ถึงแม้พวกเราจะแตกต่างกันแค่ไหน แต่พลังแห่ง
นะครับที่ใหญ่ที่สุดด้านที่ตรงข้ามมุมที่ใหญ่ที่สุดมันจะยาวที่สุด
เพลง จะยังคงอยู่ในใจของพวกเรา และอยู่ในจิตเดียวกัน
นะครับดังนั้น ถ้าคุณอยากจะหาด้านที่สั้นที่สุดก็ต้องหา
แม้จะมองไม่เห็น
ด้านที่ตรงข้ามมุมที่เล็กที่สุดฟังทันไหมครับ
แม้จะไม่ได้ยิน
สรุปว่าด้านตรงข้ามมุมใหญ่มันจะยาว
เราได้ยินเสียงทุกเสียงทุก
ด้านตรงข้ามมุมเล็กมันจะสั้น
เราก็จะค้นพบความหวังที่อยู่รอบตัวเรา
ตรงนี้มีมุมให้เลือก 30กับ 60 ด้านบนเพราะนั้นด้านที่สั้นน่าจะอยู่ตรงนี้
และโลกของเราก็จะสวยงามขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ถูกไหมครับเพราะตรงข้ามกับมุม 30ที่ถือว่าน้อยที่สุดแล้วในรูปสามเหลี่ยมรูปนี้หา x ที่ตรงกับสเปคที่สุดก็คือ sin นะต้อง
ถึงแม้คอนเสิร์ตครั้งนี้
sin มาอีกแล้ว sin 30เท่ากับ x ส่วน
ที่โรงเรียน
4 รูท3 sin 30ก็คือ1ส่วนอะไรครับ1ส่วน 2เท่ากับ x ส่วน4รูท3 นะครับ
แต่ดนตรี จะยังคงอยู่ในหัวใจ
เพราะฉะนั้นนะครับนะ x ก็จะมีค่าเท่ากับคูณไขว้ขึ้นไปก็ได้เป็น 4รูท3ส่วน 2 ตัดก็ได้2รูท 3แค่นั้นเอง
และความหวัง บทเพลงในวันนี้ จะเป็นบทเพลงแห่งความหวัง
นะครับไม่ยากนะครับ
ที่จะนำแสง